ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จะนี้ไปเชิญฟังรายการปาฐกถาธรรมเรื่องใบสำคัญของชีวิตโดยพระราชพิพัฒนาโกศลวัดศรีสุดารามกรุงเทพมหานครครับ
ขอเจริญพร ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่มีโอกาสรับชมที่มีโอกาสได้รับ ฟังรายการปาฐกถาธรรมเช้า ของวันอาทิตย์ ที่ 4 พฤษภาคม ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ เป็นวันอาทิตย์ที่ 4 พฤษภาคม พรุ่งนี้ ซึ่งตรงกับวันจันทร์ที่ 5 พฤษภาคม เป็นวันสำคัญอย่างยิ่ง ของประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า คือเป็นวันจัตตมงคล วันจัตตมงคลคือเป็นวันสำคัญอย่างยิ่งก็คือเป็นวันเฉลิมฉลอง สิริราชสมบัติ ได้จัดมาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จหัวพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 โปรดให้มีพระพิธีจัตตมงคลขึ้น นั่นพรุ่งนี้เป็นวันจัตตมงคลให้ประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่มีความจงรักภักดี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จบรมบพิตรพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงคุณประเสริฐปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เพื่อจะถวาย เป็นพระกุศลแก่พระองค์ท่านด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และสซึ่งความจงรักภักดีนั่นเอง รายการปาฐกถาธรรมเช้า ของวันอาทิตย์ที่ 4 พฤษภาคมนี้อาตมาภาพจะได้พูดถึงใบสำคัญของชีวิตใบสำคัญชีวิตคือคนเกิดมาแล้วเนี่ยมีด้วยกัน3วัย วัยหนึ่งวัยเด็ก เรียกว่าปฐมวัย วัยที่สองวัยหนุ่มวัยสาว วัยหนุ่มวัยสาว และ วัยที่สามก็คือ ปัจฉิมวัยหรือวัยสุดท้ายของชีวิตเรามีวัยสามวัยด้วยกัน ปฐมวัยมัชฌิมวัยแล้วก็ปัจฉิมวัยด้วยกันวัยที่หนึ่งก็แน่นอนเมื่อเป็นเด็กก็ต้องศึกษาเล่าเรียนหาความรู้ เมื่อหนุ่มสาวก็ต้องประกอบหน้าที่การงานหาเงินหาทอง วัยที่สุดของชีวิตคือวัยปัจฉิมวัยนั้น ก็ต้อง สร้างบุญหากุศลไว้ใส่ตัวเพื่อเป็นจะได้เป็นเสบียง มาส่งต่อไปยังสู่โลกเบื้องหน้าเมื่อแตกการทำลายขันธ์นั่นเอง นั่นวัยสามวัยนี้เราต้องบริหารวัยให้ตรงกับสิ่งที่จะต้องการ อย่าไปทำต่อวัยก็ไม่เหมาะไม่ควรเช่น วัยเด็กนั้นต้องศึกษาเล่าเรียน จะไปทำงานก็ไม่ได้ เมื่อวัยหนุ่มวัยสาวเกียจคร้านทำการงานก็ไม่ได้ ก็ต้องขยันหมั่นเพียรเฉพาะอย่างยิ่งแล้ววัยสุดท้ายของชีวิต เรียกว่าปัจฉิมวัย ปัจฉิมวัยก็โค้งสุดท้ายของชีวิตแล้วถ้าไม่เร่งสร้างกุศลคือความดีใส่ตัวไว้ อาจเป็นกรรมคือความคือกุศลแล้ว เมื่อแตกกายทำลายขันธ์สู่โลกเบื้องหน้าแล้วเนี่ยเราจะเอา อะไรไป ใช้ดังโลกเบื้องหน้าเรียกว่าปุเพกตบูชตา ต้องทำบุญไว้เพื่อจะได้ส่งผล ไปในภพหน้าชาติหน้าเรียกว่ากัตตบุญญาตานั่นเอง ใบสำคัญของชีวิตนั่นน่ะถ้าเกิดมาแล้วเนี่ยเราจะมีใบสำคัญในชีวิตเนี่ย ถึง9ใบด้วยกันใบที่1ของชีวิตนั่นคือใบสูจิบัตรก็คือใบเกิด ทุกคนเกิดมาแล้วเนี่ยจะต้องได้1ใบ ก็คือใบสูติบัตร ผู้เป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย ก็ไปแจ้งที่เขต ก็ไปแจ้งที่อำเภอ ว่าลูกเกิดแล้วหลานเกิดแล้ว วันที่ตอนนั้นตกฟากเวลานี้ ชื่อนั้นพ่อชื่อนั้นแม่ชื่อนี้ ทางราชการก็ออกใบให้1ใบเรียกว่าใบเกิดใบเกิดนี้ถือใบเริ่มต้นของชีวิตนั่นเองเป็นใบเริ่มต้นของชีวิต แล้วต่อมาก็ต้องศึกษาเล่าเรียนหาความรู้ ใส่ตัวเอง ใบที่สองเรียกใบวุฒิบัตร จะเป็นใบประกาศนียบัตรความรู้ต่างๆเรียกว่าวุฒิบัตร ประกาศนียบัตรก็ดีจบปริญญาตรีเรียกว่าบัณฑิต จบปริญญาโทเรียกมหาบัณฑิต จบปริญญาเรียกว่าดุษฎีบัณฑิตเราก็ได้ใบ ประกาศมาได้ปริญญาบัตรมา เป็นใบที่สองของชีวิต ใบที่สองของชีวิตได้เป็นใบบ่งบอกของอาชีพหน้าที่การงาน ก็แน่นอน ท่านจบนิติศาสตร์ก็ต้องไปเป็นนักกฎหมาย จบแพทยศาสตร์ก็ต้องไปเป็นมดเป็นหมอ จบวิศวะก็ต้องไปเป็นช่าง อย่างนี้เป็นต้น เรียนทางไหนมาจบทางไหนมาหน้าที่การงานก็ต้องไปทางนั้น เพราะมีความรู้มีความชำนาญมีความเข้าใจในศาสตร์ในแขนงนั้นๆนั่นใบวุฒิบัตรนั้นเป็นใบที่สองของชีวิต เป็นใบที่จะต้อง ไปใช้ กับการประกอบหน้าที่การงานคือใบที่สองของชีวิต ส่วนใบที่สามนะคือใบ ไปสมัครงาน ไปสอบเข้างาน ก็จะมีใบแจ้งกลับมาว่า เราได้งานแล้ว ก็คือใบแจ้ง ให้ไปทำงาน หรือใบแจ้งเข้าไปรับราชการ ใบที่สามคือใบอะไรก็คือใบเริ่มต้นของหน้าที่ วิชาชีพหน้าที่การงาน แล้วเราก็ไปทำงานที่ไหนแล้ว เราก็ต้องรับผิดชอบ งานนั้นงานนั้น ให้สมกับที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายให้ ทำตัวให้เป็นที่ เมตตาของผู้ใหญ่ ทำตัวเป็นผู้ที่รักใคร่ของผู้น้อย ทำหน้าที่ให้ ครบสมบูรณ์ตามความศักยภาพความสามารถของตนเอง นั่นใบที่สามเป็นใบหน้าที่การงาน ที่จะต้อง ประกอบหน้าที่การงาน เมื่อหน้าที่การงานพอจะเป็นปึกเป็นแผ่นจะเป็นกอบเป็นกำขึ้นมาแล้ว เราก็ต้องได้ใบที่สี่ของชีวิต ก็คือใบจดทะเบียนสมรสก็คือใบแต่งงาน การแต่งงานมีครอบครัว ก็ทำให้ อบอุ่น เป็นครอบครัวที่จะต้องสร้างฐานะ ของครอบครัวให้เจริญยิ่งยิ่งหรือให้มั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไป นั่นใบที่สี่นั่นคือใบจดทะเบียนสมรส ทุกคนเมื่อแต่งงานแล้ว ก็ต้องจดทะเบียนสมรส ทางราชการก็มอบให้มาอีกหนึ่งใบก็คือใบทะเบียนสมรส บางทีเราก็อาจจะเรียกใบทะเบียนสมรสว่าเป็นใบหมดสิทธิ หรือใบขาดอิสรภาพ ทำไมจึงเรียกว่าใบขาดอิสรภาพเพราะถ้าเราไม่แต่งงานไม่จดทะเบียนสมรสแล้วเนี่ย เราจะทำอะไรก็ได้ เพราะตัวคนเดียวจะนึกทำอะไรไปไหนทำอะไรก็ไม่ต้องเกรงใจใคร แต่เมื่อเราจดทะเบียนสมรสแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว ต้องปรึกษากันหารือกันเห็นชอบเห็นควรประการใด แม้แต่จะทำนิติกรรม ก็จะต้องรับเห็นรับความชอบด้วยกันและกัน ท่านใบที่สี่คือใบทะเบียนสมรสนี้เป็นใบที่จะต้องดูแลกัน เราเป็นใบดูแลกันตลอดชีวิต ที่การใช้คู่ครองอยู่ด้วยกัน คู่ครองจะด้วยความร่มเย็นเป็นสุข ด้วยความผาสุกต้องยึดจากสามประการ หนึ่งมีอะไรให้ช่วยกัน สองให้โอกาสกัน และสามถึงที่สุดแล้วก็ให้อภัยกัน คือใบที่สี่ ส่วนใบที่ห้านั้น เป็นใบที่ ได้รับประกาศ ได้รับเกียรติคุณ ได้รับประกาศเกียรติคุณเช่น เป็นคุณแม่ที่ดี พอวันแม่ก็ได้การยกย่องว่าเป็นแม่แห่งชาติ แล้วคุณพ่อก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นพ่อแห่งชาติ แล้วเป็นลูกก็แล้วไปยกย่องว่าเป็นลูกกตัญญู อันนี้เราได้มาอีกใบแล้วใบที่ห้า คือใบประกาศเกียรติคุณ ประกาศคุณเรื่องสำคัญมากท่านทั้งหลาย มารับมาแล้วเนี่ยต้องเป็นจริงอย่างนั้น เรารักษาดำรงคงอย่างนั้นให้ดำรงคงอยู่ได้ เช่นได้รับกิตติบัตรว่าในการยกย่องว่าเป็นลูกกตัญญู ไม่ใช่รับมาแล้ววันนี้ พอพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ปล่อยปละละเลยแล้ว อย่างนี้เรียกผักชีโรยหน้าเท่านั้น ต้องทำให้เป็นไปด้วยความสม่ำเสมอ โบราณกล่าวว่า บทดุจดังกับเกลือ ต้องรักษาความเค็ม คือรักษาความเค็มได้ชั้นใด ใบประกาศเกียรติคุณที่รับมานั้นก็ต้องรักษาไว้ ฉันนั่นเหมือนกัน เพราะการยกย่องสรรเสริญ ต่อสังคมนั้น เป็นเรื่องสำคัญ เมื่อสังคมยกย่องสรรเสริญ ว่าท่านมีเกียรติคุณอย่างนั้น มีคุณอย่างนั้นก็ได้การยกย่อง ให้เป็นประกาศต่อมหาชนด้วยกันแล้ว ก็ต้องรักษาเกียรติคุณนั้น ให้มั่นคงต่อให้มั่นคงยืนยาวนานต่อไปในใบที่ห้า ส่วนใบที่6นั้นคือใบตราตั้ง ใบตราตั้งเนี่ยใครได้รับแต่งตั้งมาแล้วเนี่ยเรียกเป็นใบที่วุ่นวายที่สุดของชีวิตเลย เพราะอะไร ถ้าเราไม่รับการแต่งตั้งเป็นอะไรเนี่ยเราอยู่แบบสุขอยู่แบบสบายอยู่แบบสะดวกจะไปไหนมาไหนก็สะดวก ถ้าใบ6ได้รับการแต่งตั้งเป็นนั่นเป็นนี่แล้วเนี่ยไปไม่ได้แล้ว ต้องรับภาระหน้าที่การงานที่รับมอบหมายมาในใบแต่งตั้ง ในใบตราตั้งนั้นเช่นรับหน้าที่เป็นนายกอบต.นี่เป็นต้น หรือรับแต่งตั้งเป็นนายกอบจ.อย่างนี้ ก็ต้องทำหน้าที่ดูแลทุกข์สุขดิบ ของประชาชนในตำบลนั้น ดูแลทุกข์สุขดิบของประชาชนในจังหวัดนั้น เพราะรับใบแต่งตั้ง ได้รับใบตราตั้ง ได้รับใบแต่งตั้งหรือใบตราตั้งมาจากสังคมแล้ว เราเป็นนายกอบจ. ก็ต้องดูแลในจังหวัดนั้นๆเราเป็นนายกอบต.ก็ต้องดูแลในตำบลนั้นๆพระก็เช่นเดียวกันญาติโยมทั้งหลาย วันดีคืนดีบวชมาหลายพรรษาเข้า ทางคณะสงฆ์ก็แต่งตั้งให้เป็น มอบตราตั้งให้เป็นเจ้าวาด ก็ต้องดูแลรับผิดชอบความเป็นเจ้าวาดความวุ่นวายทั้งนั้นเพราะว่าเกิดขึ้นกับชีวิต รับแต่รับตราตั้งเป็นเจ้าตำบลก็ต้องดูแลงานในตำบลนั้นๆรับแต่งตั้งเป็นเจ้าอำเภอก็ต้องดูแลในอำเภอนั้นๆ แต่รับแต่งตั้งเป็นเจ้าณจังหวัดก็ต้องรับผิดชอบดูแลจังหวัดนั้นๆเป็นต้นอย่างนี้ ท่านใบตราตั้งและใบแต่งตั้งเนี่ยก็ทำให้ชีวิตเนี่ย สับสน แล้วก็วุ่นวาย ขาดความสงบได้ แต่ก็ถ้าหมดรับการแต่งตั้งมาแล้ว หรือรับใบตราตั้งมาแล้ว ก็ต้องทำให้สม กับที่สังคมเขาไว้วางใจ กับที่สังคมเขาได้มอบหมาย นั่นคือใบที่7นั่นคือใบที่6ส่วนใบที่7นั้นท่านทั้งหลาย หากันทั้งชาติเลย ดิ้นรนฝนฝายหากันทั้งชาติ หากันทั้งชีวิต ก็คือใบ ธนบัตร ถ้าไม่รู้จักคำว่าเศรษฐกิจพอเพียง มารู้จักคำว่าประหยัด เราก็จะคนเป็นคนใช้แบบสุรุ่ยสุร่าย โบราณได้กล่าวไว้ดีว่ามารู้จักพอ ก็เป็นเศรษฐีเงินกู้ ไม่รู้จักยินดีของใช้ที่ไม่อยู่ก็ต้องเป็นเศรษฐีเงินผ่อน กู้เขามาใช้ ผ่อนของเขามาใช้ตลอดไป นั่นธนบัตรนี่เป็นเสือเป็นของสำคัญไหมก็สำคัญต่อชีวิต แต่ว่าชีวิตนั้น จะมีความสุขได้ ไม่ใช่อยู่ที่เรามี ทรัพย์สินเงินทองมากมาย ความสุขเกิดจากความสงบกายสงบวาจาสงบใจ อันนี้เป็นความสุขที่มั่นคงและถาวร แม้ทางพุทธศาสนา ก็ได้กล่าวไว้ชัดเจนว่า มีความสุขที่เกิดขึ้นจากความสงบ ไม่มีสุขใดจะมีความสุขเท่ากับความสงบนัตถิสันติปรังสุขขัง นัตถิสันติปรังสุขขังแม้ความสุขเกิดจากความสงบไม่มี สุขใดจะยิ่งกว่าความสงบ สงบอะไร สงบกาย สงบวาจาสงบใจ บุคคลที่สงบกายวาจาใจถือเป็นผู้ปกติด้วยกายวาจาใจ และท่านทั้งหลายจะยังเป็นทาสของธนบัตร ยังเป็นทาสของเงิน ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ถูกไม่ต้องไม่ควร คอร์รัปชัน บางหลวงเรียกว่าทำทุกสิ่งอย่างนะ ทั้งที่ไม่เหมาะไม่ควร ไปตัดไม้ทำลายป่าเห็นแก่เงิน แต่ท่านทั้งหลายไม่คำนึงถึงชีวิต ธรรมชาติขาดมนุษย์ธรรมชาติอยู่ได้ แต่มนุษย์ขาดธรรมชาตินั้นมนุษย์อยู่ไม่ได้เลย เพราะนั้นการตัดไม้ทำลายป่านั่นก็ถือว่าเป็นการ รู้เท่าไม่ถึงการ ไปเห็นแต่เงินแต่เห็นถึงธรรมชาติให้ความสุขให้ความร่มเย็นให้ความปลุกร่มเย็นกับชีวิตเราได้เลย นั่นธนบัตรก็พอสมควรแต่การที่เราควรจะ มี แล้วก็รู้จักเศรษฐกิจพอเพียง รู้จักฐานะของตนเอง ว่าเราควรจะกินจะใช้ มากน้อยประการใดอันนี้เป็นเรื่องสำคัญของชีวิตเป็นอย่างยิ่งนั่นก็คือใบที่7ส่วนใบที่8ของชีวิตนั้นก็คือใบ ที่แพทย์ได้แจ้งว่าเจ็บป่วยด้วยโรคอะไร ใบที่7ที่ใบที่นายแพทย์ได้แจ้งว่าเป็นโรคอะไรนั้นเป็นใบที่ทุกข์ทรมานที่สุดของชีวิต ท่านทั้งหลายไปโรงพยาบาลไปตรวจโรค แล้วหมอก็เจาะเลือดไว้เข้าห้องแลบไว้แล้วไป2 วันมาฟังผลนะ อีก2 วันก็ไปฟังผล หมอแจ้งว่าเป็นโรคอย่างนั้นโรคอย่างนี้เป็นโรคมะเร็งโรคความดันโรคหัวใจ สารพัดโรคที่เกิดขึ้นนั้น ทุกทันที เพราะโรคนั้นเป็นขันธมาร เป็นขันธมารคือเป็นขันธมารที่ทำให้เกิดทุกเวทนาในกองสังขาร ให้เกิดอาการเจ็บอาการปวดอาการเมื่อยอาการคัน อาการเจ็บอาการปวดอาการเมื่อยอาการคันนั้นเป็นเวทนา เวทนารับมาจากขันธมาร ฉะนั้นไม่มีศัตรูใดเสมอเท่าพยาธิก็หมายว่าไม่มีศัตรูใดเนี่ยจะเสมอเท่าความเจ็บป่วย บางทีบางท่านอาจจะสงสัยว่าเราไม่ถูกคนนั้นเราไม่ถูกคนนี้ เราไม่ถูกกัน เราเป็นศัตรูกัน นั่นเป็นศัตรูแต่ภายนอกเท่านั้น แต่ศัตรูภายในจริงๆแล้วนั่นคือโรคภัยไข้เจ็บ โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนบีทานเป็นศัตรูที่แท้จริง เพราะนั้นใบที่8ใบที่แจ้งว่าเราเจ็บป่วยด้วยโรคอะไรใบนั้นแหละเป็นใบทรมานของชีวิต และใบที่9ใบสุดท้าย ใบมรณบัตร ใบมรณบัตรใบอะไรเป็นใบที่สิ้นสุดของชีวิต แต่ท่านทั้งหลายสังเกตดูนะ ใบที่หนึ่งใบแจ้งนะยิ้มแย้มแจ่มใส พอใจ ได้ลูกได้หลานมาเกิด เป็นหญิงก็ชอบเป็นชายก็รัก เพราะจะเป็นลูกเป็นหลานก็ได้ไปเกิดมาตอนไปแจ้งก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดี แต่ใบที่เก้าใบสุดท้ายตอนไปแจ้งเนี่ยร้องห่มร้องไห้กัน เสียอกเสียใจกันเพราะอะไร คนที่เรารักได้จากไป เรียกว่าปิยวิปโยค ปิยวิปโยคหมายความว่าบุคคลที่เรารักเราเทิดทูนเราบูชาได้จากไปเช่นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย สามีจากภรรยาภรรยาจากสามีพ่อแม่จากลูกลูกจากพ่อแม่นะเป็นต้น ทำให้เศร้าโศกเสียใจ แต่ก็ต้องได้มาอีกใบหนึ่งใบสุดท้าย คือใบที่เก้าก็คือใบที่ สิ้นสุดของชีวิตนั่นเอง ท่านสาธุชนทั้งหลาย ใบที่เก้า ใบมรณบัตรนั้น ทุกคนไม่ต้องการเลย ทุกคนไม่ปรารถนา แต่ถึงเวลา ถึงวาระ ก็ต้องได้ เพราะว่า ไม่มีใครเลย ที่จะดำรงคงชีวิตเนี่ย ให้อยู่ได้อย่างถาวร ถ้าว่าหนีอะไรก็หนีได้ หนีอื่นหนีอื่นหมื่นแสนก็หนีได้ แต่หนีตายหนีไม่ได้ ทุกคนจะต้องถึงวาระของกาละของความตาย ความตายนั้นมีด้วยกันสี่ทางด้วยกัน หนึ่ง อดตาย สอง ป่วยตาย สาม เกิด อุบัติเหตุตาย และสี่ แก่ตาย เอาละไม่อดตาย อยู่ไปมีกินมีใช้อุดมสมบูรณ์ ก็ไม่ตาย เอาละไม่เจ็บไม่ป่วยร่างกายแข็งแรงอยู่ไปกินได้ ก็ไม่ตาย เอาละไม่ประมาทไปไหนมาไหนขับรถขับเรือไปเหนือล่องใต้ ปลอดภัยไม่ตาย อยู่ไปอยู่ไปก็ต้องแก่ตาย เพราะอะไร เพราะสังขารก็เริ่มโทรม สังขารก็เริ่มโทรม ผมที่เคยงอก ผมที่เคยงาขางดำเงาสิก็เริ่มงอกเป็นดอกเหลา หน้าก็คว่ำหลังก็งอคอก็เอียง หน้าคว่ำหลังงอคอเอียงเนี่ยก็เป็นนิมิต ว่าเราแก่แล้ว เอาละท่านทั้งหลาย จะสังเกตได้ไหมว่าเราจะแก่จริงไม่แก่จริงเนี่ย ไม่ต้องไปถามใคร บางทีเขาเกรงใจแต่เขาก็ชมว่าเรายังไม่แก่ เอาใจ ว่าเรายังหนุ่มเรายังสาว แต่ที่จริงคนอื่นจะไม่รู้ถ้าตัวของตัวเองหรอกว่าเราจะแก่จริงไม่แก่จริงสาวจริงไม่สาวจริงเนี่ยให้ดูที่ไหนอ่ะ ให้ดูที่สี ให้ดูที่แสง ให้ดูที่เสียง สีให้ดูที่สีผม แสงให้ดูที่สายตา เสียง ให้เสียงกระทบ ที่หู ตื่นเช้าเช้ามาดูกระจกสิโยม ว่าผมเคย ดำเงาสนิทเนี่ย มันเริ่มงอกก็มาทุกวันทุกวันทุกวัน จะไปเอายาอะไรมาย้อมมาปิดมากบมันก็ไม่พ้นมันก็ต้องเปิดก็ต้องเห็น เพราะผมก็เริ่มงอก สายตาที่มองเห็นชัดทั้งใกล้ทั้งไกลหนังสือตัวเล็กตัวใหญ่เห็นชัด พออายุมากเข้าสายตาก็เริ่มฝ้าเริ่มฟาง นี่ แสงก็เริ่มบอกเลยว่าลิบหลีกันทุกทีแล้ว เสียงก็เช่นเดียวกัน เสียงเคยได้ยินชัดอยู่ใกล้อยู่ไกลพูดเบาพูดดังก็ชัด แต่พออายุมากเข้าหูก็ชักอื้อ ชักไม่ค่อยได้ยิน นี่ก็เป็นนิมิตแห่งความแก่ให้เห็นแล้ว ว่าสีแสงเสียงในตัวเรา สีคือผมเคยดำก็มาขาว แสงที่เคยเห็นชัดก็มาฝ้ามาฟาง หูที่ได้ยินชัดก็มาอื้อ เนี่ย เพราะความแก่เข้ามาเยือน ขาโก่งหน้าความหลังงอคอเอียง เข้ามา ที่ข้อสำคัญจึงบอกว่าในทางพุทธศาสนาในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสอัปปมาทธรรมธรรมที่ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทของชีวิต ข้อทำนองโบราณกล่าวว่า คบพระคบชีตายวันตายพรุ่ง คบพ่อค้าอายุยืนหมื่นปี เพื่อคบพระคบชีตายวันตายพรุ่งพระท่านอบรมสั่งสอนแนะนำไว้ ว่าโยม นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ไว้เช้าสายบ่ายเย็นนึกถึงความตายไว้ ถ้าคิดถึงความตายไว้ได้เนี่ยมันจะได้ไปหักอะไร ไปหักลบกับความโลภความโกรธความหลง ถ้าไม่นึกถึงความตายเป็นอารมณ์แล้วเนี่ยมันจะโลภอยู่ตลอดเวลา อยากได้นั่นอยากได้นี้อยากเป็นนี้อยากเป็นนั่นทุกตลอดเวลาไป เอาความตายมาครอบมาเอาความตายมาไว้ เราจะได้คิดได้ว่าเราจะได้ละ ลดแห่งความโลภได้ คิดอะไรอย่างที่คิด ถ้าได้ทุกชีวิตที่คิดไม่จะกองไว้ที่ไหน ได้บ้างไม่ได้บ้างช่างปะไรเมื่อตายไปก็กองไว้ที่เดิม แม้ตัวเราเองก็จะเดียวกันทรัพย์สมบัติหายไปไม่ได้แน่ทรัพย์สมบัติหาไปไม่ได้แน่ ทิ้งแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์สมบัติทลายให้ปวงชนร่างของตนก็ยังหามไปเผาไฟ เพราะนั้นมรณธรรมข้อนี้จะว่าถ้าเรามีมรณะ สติอย่างนี้แล้วเนี่ยหักความโกรธหักความโลภได้เลย ความโกรธก็เช่นเดียวกัน พอโกรธขึ้นมาแล้วจะเป็นเอาตายกันจะเข่นจะฆ่ากันแล้วไม่ต้องไปเข่นไปฆ่ากัน เดี๋ยวก็ต้องตายจากกันอยู่แล้วโยมดูไก่สิ พอค้าข้าวมันไก่เนี่ยไปซื้อไก่ที่เข่งใส่เข่งมาจากตลาดคลองเตย ซื้อมา20ตัว เขาก็จับเชือกเวลา2ตัว2ตัว2ตัว10วันก็หมดเข่ง แต่ระหว่างอยู่เข่งมันเก่งกันนะไอ้ไก่20ตัวเนี่ยตีกันชกตีกันจิกกันรังแกกันทะเลาะกันเจ้าในเข่ง แล้วมันก็หายวันละ2ตัว2ตัว พอไม่กี่วันก็หมดเข่งชั้นใด คิดถึงตรงนี้ไว้สิ จากวันเราก็ต้องตายจากกันอยู่แล้ว แต่ก่อนที่ไม่จากกันเนี่ยจะไม่ตายจากกันทำไมไม่รักกันไว้ รักกันไว้ปกปิดไว้สมัยตรีไว้สร้างความดีให้กันไว้ สร้างความรักให้กันไว้สร้างมิตรไมตรีให้กันไว้แล้วสักวันหนึ่งเราก็ต้องจากกัน มรณสติมรณสติข้อนี้เนี่ยหักได้นะ มรณสติข้อที่3นั่นคือความโกรธความโลภและความหลงเหมือนกัน ถ้ามัวจะหลงโดยปราศจากสติปราศจากปัญญาไม่ได้ ต้องศรัทธาคือความเชื่อประกอบด้วยปัญญาเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมเชื่อเรื่องผลแห่งกรรม เชื่อเรื่องกรรมลิขิตไว้ แล้วก็เชื่อเรื่อง ภัยในวัฏสงสารคือการเกิดแก่เจ็บตายพลัดพรากจากของรักมีกลับไปของของตน แต่เมื่อเราเป็นมรณสติได้อย่างนี้แล้วจะตั้งอยู่ในความไม่ประมาทของชีวิตแล้ว สักวันหนึ่งก็ต้องได้ใบที่9แน่นอนเลย ใบที่9ก็คือใบ การจากไปในโลกนี้ ถ้าเราอยู่กันแล้วจากเป็นเนี่ยโอกาสก็ไม่ได้เจอกันอีก ไปต่างประเทศไปเมืองนอกไปยุโรปไปเอเชียแล้วแต่3วัน7วัน5วัน10วัน เดี๋ยวก็กลับมาเจอกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วผู้เป็นสามีภรรยา แต่ตากตายสิ หมดโอกาสเลย จะมีความประพิมพ์ประภัยประการใดก็ไม่สามารถ ที่จะมาเจอมาพูดมาคุยมาเกื้อกูลแล้วก็ได้อีกแล้วเพราะความจากตายของใบที่9นั่นเอง นั่นใบที่9เป็นใบมรณบัตร เป็นใบที่ทุกคนไม่ปรารถนาอยากจะได้ แต่ทุกคนก็ต้องได้หนีไม่พ้น หมอ ก็ต้องตาย พยาบาลก็ต้องตาย เจ้าของโรงพยาบาลก็ต้องตาย โรงงานทำยาร้านขายยาตายหมด ต้องได้ทุกคนในใบมรณบัตรใบที่9นั่นเอง ก็สรุปความแล้วใบทั้ง9ใบนับจากใบที่1คือใบสูติบัตร ใบที่2คือใบวุฒิบัตร ใบที่3คือใบทะเบียนสมรส ใบที่3คือใบเข้าการงานใบที่4คือใบทะเบียนสมรส ใบที่5คือใบประกาศคุณ ใบที่6คือใบแต่งตั้ง ใบที่7คือใบธนบัตรใบที่8คือใบสั่งของแพทย์และใบที่9ใบมรณบัตร ทั้ง9ใบนี้ ระหว่างใบที่2ที่8นั้นไม่แน่นอน แต่ใบที่1กับใบที่9แน่นอนที่สุดทุกคนไม่สามารถ ที่จะหนีพ้นใบที่9ไปได้เลย ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันที่13พฤษภาคม เป็นวันวิสาขบูชา ซึ่งตรงกับวันที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จประสูติ ตรัสรู้เสด็จดับขันธปรินิพพาน ทางพุทธอุทยานมาฆบูชานุสรณ์ ซึ่งสร้างที่หมู่3ตำบลสิกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก อยู่ด้านขวามือของน้ำตกสาริกา จัดงานบุญมหากุศลขึ้น ในเทศกาลของวันวิสาขบูชาซึ่งตรงกับวันที่13พฤษภาคมที่จะถึงนี้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย พุทธยานมาฆบูชาสอนจังหวัดนครนายกนั้นมีสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง หนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้ ก็คือองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพุทธรูปหน้าตัก9เมตร มีพระเจ้าจำนวน 1,250 องค์ มีหันเจ้าพระอาทิตย์มหาสุอีก80 องค์ เป็นลานใหญ่กว้างสวยงามมากท่านทั้งหลาย จังหวัดนครนายกนะ ท่านที่เคยไปแล้วก็ขอโมทนาบุญด้วย ถ้าท่านไม่เคยไป ไปกันเถอะท่านครั้งหนึ่งในชีวิตชวนกันไปเยอะๆชวนกันไปมากๆได้เห็นก็ได้เป็นบุญตาได้ไปสวดมนต์ก็ได้เป็นบุญปาก ได้ไปก้มไปกราบก็ได้บุญได้เป็นบุญตัว โอกาสวิสาขบูชานี้ไปที่พยานมาฆบูชานุสรณ์ซึ่งสร้างอยู่ที่น้ำตกสุริกา อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ท้ายที่สุดในการแสดงปาฐกถาธรรมของเช้าวันอาทิตย์ ที่ 4 พฤษภาคมนี้ ช่างภาพขอเจริญพรอำนวยพรท่านทั้งหลายจงประสบซึ่งความผาสุกสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล อเนกสุภผลลาภยศถาพรต่อที่ทุกสถานต่อการทุกเมื่อเทินขอเจริญพร
ที่จบลงนี้เป็นการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่องใบสำคัญของชีวิตโดยพระราชพิพัฒน์โกศล วัดศรีสุดารามกรุงเทพมหานคร
วิทยุแห่งประเทศไทย